ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่านนี่ก็มาพบกับช่อง อ.รุท ว่าวก้านลานชัยภูมินะครับ นี่ก็จะมารีวิวสนูใบหวาย สูตรหัวกระสุน ใบไม้นะครับตามลูกค้าสั่ง ใบโตสิบสี่มิลยาวเก้าสิบเซนคันเมตรเก้าสิบ คันคันเมตรสี่สิบเซนครับ ใบโตสิบสี่มิลยาวเก้าสิบเซน คันเมตรสี่สิบเซนนะครับมาลองฟังเบิ่งครับ ครับผม พอได้ฟังครับ มาคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ คลิปนี้แค่นี้เนาะครับพอได้ฟังครับสวัสดีครับ